สวัสดีครับแฟนๆชุดขยันนะครับ ประจำวันที่สิบสองนะเดี๋ยวมาดูสิบเอ็ดนะครับ สิบเอ็ดนะครับ เมื่อวานถ้าชุดของมันก็คือชุดนี้นะแต่ ไม่รู้ยังไงเลือกเอาชุดนี้ขึ้นมานะไม่เข้านะครับไม่มีนะถ้าชุดเดิมชุดปกติก็จะเข้าอยู่ หนึ่ง สอง สามเข้าอยู่สี่นะฮะ โอเคต้องขออภัยด้วยนะเดี๋ยวไป ดูใหม่นะครับวันนี้ วันนี้ ดูใหม่นะวันที่สิบสองนะฮะ ก็ได้สองกลุ่มนะครับ กลุ่ม เด่นที่หนึ่งก็คือสี่ศูนย์ครับ เมื่อวาน ไม่รู้ยังไงนะ <laughs> ดึงตัวนั้นขึ้นมานะครับ หนึ่งห้า หนึ่งแปด หนึ่งสองหนึ่งเก้า หนึ่งสามหนึ่งหกนะครับ ห้าแปด ห้าสอง ห้าเก้า ห้าสาม ห้าหกนะครับ แปดสอง แปดเก้า แปดสามแปดหกนะครับ สองเก้า สองสามสองหกนะครับ เก้าสามเก้าหกแล้วก็ สามหก มีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ยี่สิบสองตัวนะฮะ ยี่สิบสองตัวตัวเด่นก็คือ เด่นก็คือสี่ สอง ห้านะฮะ สี่ สองแล้วก็ห้านะครับ สี่ก็มีแค่สี่ศูนย์ตัวเดียวนะครับ ส่วน สองนะ หนึ่ง สอง ห้า สองนะครับ แปด สอง สอง เก้า สอง สาม สอง หก ส่วนห้านะ หนึ่ง ห้านะครับ ห้า แปด ห้า สองไปแล้วนะครับ ห้า เก้านะ ห้า สามนะครับ ห้า หกนะครับ มา โอเคนะครับก็มีประมาณนี้ส่วนสามตัวนะ ก็อยู่แค่ตรงนี้นะครับ สี่ สอง ห้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง สี่ ศูนย์ ห้านะครับ สี่ หนึ่ง ห้า สี่ ห้า แปดนะครับ ศูนย์ ห้า แปดนะครับ ศูนย์ ห้า แปดนะแล้วก็ ศูนย์ หนึ่ง ห้านะครับ สี่ศูนย์แปดนะโอเค วางไว้ให้เพียงเท่านี้นะครับ นะเรามาลุ้นกัน น่าจะต้องเข้าอยู่นะ เพราะว่า เส้นทางการเดินก็เดินมา เข้าทุกวันนะครับ เข้ามาข้าน้อยแค่นั้นเองนะ โอเคครับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากคำเตือนไว้เช่นเคยนะตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลนะครับ สอง โอเคครับวันนี้ต้องลาไปแล้วนะครับขอทุกท่านโชคดีนะครับพบกันใหม่ พรุ่งนี้สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อที่ อ่าน้อยพิเศษนะตามไปด้วยนะฮะสวัสดีครับ